เรามาเปิดสวิตช์ดูกันนะ อ่าใช้งานได้นะครับ ปิด เปิด ปิด สวัสดีครับ พบกับหาทำไปเรื่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งเต้ารับพ่วงกับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ พ่วงกับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการทำทำอย่างไรนะครับ วิธีการต่อวงจรต่ออย่างไร แล้วก็เดี๋ยวจะสอนการดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้ว่าค่าต่างๆอะไรมันคืออะไรยังไง ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับโอเค ก่อนอื่นนะครับ มาดูของที่เราต้องใช้กันก่อน อย่างแรกนะครับ อากาศ สวิตช์ สวิตช์คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือเต้ารับนะครับ เรียกให้ถูกไม่ใช่ปลั๊กนะ ปลั๊กก็คือหัวปลั๊กสำหรับเสียบเป็นตัวผู้ อันนี้เรียกว่าเต้ารับนะครับ โอเค เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลัง L นะฮะ L N นะครับ L คือลายคือสายลาย ลายก็คือสายที่มีไฟนะครับ N คือ neutral นะครับ neutral ก็คือสายที่จะต้องไม่มีไฟตามหลักการนะครับ ก็สายไฟแล้วใส่ตรงนี้นะครับ สาย neutral เราใส่ตรงนี้ฮะ ส่วนอันนี้ นี้จะตัวเล็กนิดนึงเดี๋ยวผมทำภาพขยายให้นะ มันก็จะมีเอ่อนะ แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง ก็คือสายไฟนั่นเองนะครับ ไฟที่เข้ามานะครับ ข้างบนจะเป็นคอมนะครับ คอมก็คือเดี๋ยวเราจะต่อสายเข้าไปที่ตัวหลอดแสงสว่างนะครับ โอเค คร่าวๆต่อมาต้องมีสายไฟนะครับ สายไฟเนี่ยจะแบ่งเป็นสองเอ่อสองไซส์นะครับ สายที่เราใช้ต่อพ่วงกับเต้ารับเราจะใช้สาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับหนึ่งคูณ สองจุดห้า square mil นะครับนี่ฮะเส้นจะอ้วนๆหน่อยนะส่วนสายที่เราต่อเข้ากับหลอดแสงสว่างเนี่ยใช้กับสวิตช์เนี่ยเราใช้ ที เอช ดับเบิลยู เหมือนกัน เป็นสายหนึ่งอ่าหนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ เล็กกว่าได้เพราะว่าแสงสว่างไม่กินไฟเยอะนะครับ ที่ตามมาตรฐานเขาแบ่งให้ใช้ หนึ่งคูณสองจุดห้า สำหรับ เต้ารับเนี่ยก็เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะมีการ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟวัตต์สูงๆอย่างเช่นไมโครเวฟนะครับเตารีดนะครับ หรือว่า ตู้อบ อะไรต่างๆที่มันต้องใช้ความร้อนเนี่ยพวกนี้จะกินไฟสูงนะครับมันจะได้ทนทานต่อกระแสไฟได้นะครับแล้วก็ความร้อนได้ โอเคต่อมาวัสดุอุปกรณ์อื่นนะครับก็คือเครื่องมือช่างทั่วไป ปากกา เอ้ยไม่ใช่ ไขควงวัดไฟนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะใช้ผมเคยลงไปแล้วเป็นคลิป short นะครับก็คือเราจะต้องเอาไป test กับ เต้ารับที่มันมีกระแสไฟนะครับว่ามันใช้ได้ไหมแสงสว่างเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันปกติไหมนะครับก่อนใช้นะ คัตเตอร์นะครับคีมตัด อะไรต่างๆพวกนี้ นะฮะ มีเท่านี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะใส่เจ้าสวิตช์กับเต้ารับเนี่ยเข้าไปในเฟรมของมันก่อน ดูดีๆนะครับมันจะมีตัวอักษรเป็นตัวหนังสือหรือว่าเป็น เครื่องหมายอยู่ว่าอันไหนจะต้องตั้งขึ้นตามตัวอักษรยังไงนะครับ ก็ทำการใส่ นี่ก็มีเป็นอักษร L กับ N เหมือนกันก็คือ line กับ neutral เหมือนกันแล้วก็ใส่ให้ภาษามันตรงกันนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วหนึ่งอย่างนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ข้างหลัง อ่าโอเคให้มันตรงกัน ใส่เข้าไป แค่นี้นะครับ ด้านหลังมาดูกันว่าต่อยังไง การปอกสายไฟนะครับ แสงสว่าง เราจะใช้ หนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า square มิลนะครับวิธีการปลอก ก็แล้วแต่เลยนะครับใครจะใช้คัตเตอร์ก็ได้นะ ผมใช้คีมถนัดกว่า ให้เหลือ ระยะของสายปลายสายเนี่ยประมาณหนึ่งเซนสำหรับเราจะใส่ไปในรูต่างๆของมันนะครับ ประมาณหนึ่งเซน เรากะนะครับ อันนี้เป็นลายลายคือเป็นไฟนะครับผมใช้สายดำแทนสายลายนะครับสำหรับสวิตช์นะแล้วก็กะ อ่ะอันนี้เป็นส่วนที่มันจะต้องเข้าไปในรูนะครับ อันนี้เหลือแค่แค่นี้แล้วก็เผื่อมาอีกประมาณหนึ่งเซนก็จะประมาณขนาดนี้แล้วตัดเลยครับ ครับ ปลายนี้ก็เช่นกันประมาณหนึ่งเซนไม้บรรทัด เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไป รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องใช้น็อตขันกันแล้วนะ เนี่ยมันจะเป็นกิ๊บล็อกใช่ไหมครับเสียบเข้าไปเฉยๆเวลาเราจะเอาออก สมมติต่อผิดเราต้องการเอาออกมันก็จะมี ขั้วตรงนี้นะครับ เอาไขควงวัดไฟในแหย่เข้าไปแล้วก็ดันนะครับดันแล้วก็ดึงสายออกได้เลย นะง่ายได้ ใส่เข้าไป นะครับ นะลองดึงดูว่ามันแน่นนะครับ ด้านนี้แล้วก็ใส่ไปข้างนี้ ใส่ไปที่ แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง ของสวิตช์นะครับ เป็นตามนี้นะครับ ส่วน ในด้านของ ตรงนี้อันนี้ผมทำเป็นหลอดแบบนี้มานะครับจำลองมาว่าอันนี้คือ หลอดไฟในบ้าน นะครับ เนี่ยผมปลอกไว้เรียบร้อยแล้วต่อสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าต่อแบบไหนเมื่อกี้ผม บอกไปแล้วว่า สายดำ ผมจะให้เป็นสายที่มีไฟนะครับ ก็ต่อเข้า แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง เสร็จปั๊บเนี่ยสายสีดำที่ออกมาจากหลอดไฟนะครับ ให้เรามาใส่ที่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเปิดปิดนะมันก็จะเป็นสะพานไฟนะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็มาแตะกันนะครับเวลาเปิดปิดนะฮะ เท่ากับว่าอันนี้มันมีไฟมานะครับแต่ถ้าเกิดเราปิดเนี่ย หน้าสัมผัสเนี่ยมันจะ มันจะแยกออกจากกันอยู่แต่เวลาเรากดเปิดเปิดไฟปั๊บ หน้าสัมผัสจะมาแตะกันพอแตะกันแล้วไฟมันก็จะเชื่อมเข้ามาที่หลอดไฟ นะฮะ ส่วนสายนิวตรอนนี่เราก็มาใส่ตรงนี้ มาใส่ที่เต้ารับ นะครับใส่ที่เต้ารับ อ่ะ เรียบร้อยสำหรับสวิตช์นะครับ อันนี้ผมจะเสริมให้นะครับอันนี้เป็นด้านหลังของสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีคำนี้นะครับ แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง ตรงนี้ เขาจะเขียนว่า คอม นะครับ สายลาย เข้านี้ สายลายนะครับสีน้ำตาล เข้าที่ แอล หนึ่ง ก็คือตรงนี้ นะครับ นะ ตัวนี้ ตัวคอมนะครับ ตัวคอมอันนี้คือสาย ที่มาจากสายไฟอ่าจากหลอดไฟ หนึ่งเส้นนะครับเข้าที่ช่องนี้นะครับ อันนี้คือ ด้านหลังของสวิตช์ในการต่อนะครับผม ส่วนเรื่องของ ไฟ อันนี้ผมจะตีต่างมาให้ดู ทำเป็นแบบนี้นะอันนี้เดี๋ยวผมจะเสียบไฟบ้านปกติ จะตีต่างว่าไฟมาสมมติว่าเราจะต่อเข้ากับกำแพงเนี่ยพอเราถอดออกมาแล้วเนี่ยในกำแพงก็จะมีสายมาให้สองเส้นแบบนี้ นะครับก็คือเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับก็คือสีน้ำตาลเป็นลายนะครับสีฟ้าเป็นนิวตรอนตามมาตรฐานนะครับ ถามว่าใช้สีอื่นได้ไหม ผมบอกว่าได้หมายถึงว่าไฟบ้านนะแต่ไม่ควรทำเพราะว่าเวลาเรามานั่งไล่สายเนี่ยมันจะงงมากเพราะงั้นทำให้มันเป็น มาตรฐานทั่วโลกนะครับเขาใช้แบบนี้กันน้ำตาล คือลายเป็นสายที่มีไฟนะครับนิวตรอนเป็นสายสีฟ้าเป็นสายที่ไม่มีไฟนะครับแยกสีให้ถูก แต่ที่ผมอันนี้มาใช้สีดำก็เพราะว่าเดี๋ยวจะได้มองภาพกันง่ายๆเนาะโอเค เหมือนเดิมครับนิวตรอนเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม เนี่ยตัว N รูเล็กไปไหมนะมีตัว N อยู่แล้วก็ใส่นิวตรอนไปที่ตัว N นะครับ N อืม เทสหน่อยดึงว่ามันแน่นนะน้ำตาลเป็นสายที่มีไฟนะครับเป็นสายลายนะก็ทิ่มข้างบนเข้าไป กึ๊บ แค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้ได้ไหม มันก็จะเป็นไปตามนี้เนาะ อันนี้ผมเสียบไฟแล้วนะไฟเข้านี่แล้วนะอ่าเรามาเปิดสวิตช์ดูกันนะ อ่าใช้งานได้นะครับปิด เปิด ปิด โอเคผ่านนะเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าเต้ารับใช้ได้ไหม ส่วนของเต้ารับผมใช้อะแดปเตอร์ที่มันมีสัญญาณไฟแบบนี้นะครับเดี๋ยวพอเราเสียบไปเนี่ย อ่า ก็จะมีไฟมาเห็นไหม อ่ะ ก็แสดงว่าสวิตช์ อ่าเต้ารับตัวนี้ใช้ได้สวิตช์ปิดเปิด ก็ใช้ได้ อ่ะแค่นี้เองครับ โอเค คราวนี้พอเราต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ ไปติดตั้งที่ผนังนะครับก็ต่ออย่างที่ผมบอกนะ ลายวงจรจะเป็นแบบนี้นะ อ่ะให้ดูกันอีกทีหนึ่ง น้ำตาลคือสายลายคือสายที่มีไฟนะครับเข้ามาที่ตัว L มันจะมีสัญลักษณ์ตัว L อยู่นะครับ นิวตรอนเป็นสายที่ไม่มีไฟเป็นสีฟ้าก็เข้าตัว N ไปนะครับ แค่นี้เต้ารับแล้วก็ใช้งานได้แล้ว ครับอย่าลืมก่อนทำนะครับให้เราไปปิด เบรกเกอร์ก่อนนะครับหรือ circuit ที่ตู้เมนไฟนะครับที่ตู้ ดี บี อะไรก็แล้วแต่ให้เราปิดก่อนนะครับใน ในจุดที่เราจะติดตั้งเพื่อความปลอดภัยนะ อ่ะมาดูกันต่อ อันนี้มันมีเป็นเป็นส่วนที่มีไฟอ่ะสมมติเราแบ่งครึ่งนะครับอันนี้เป็นส่วนที่มีไฟนะ ไฟเนี่ยแล้วก็เอามาเข้า แอล หนึ่ง ของสวิตช์นะครับ เสร็จปั๊บด้านล่างให้เราเอาสายไฟที่มาจาก แสงสว่างนะครับมาเข้าที่ด้านล่าง ก็คือ ซี โอ เอ็ม มันจะมันจะพิมพ์ว่า ซี โอ เอ็ม หรือ คอม นะครับ เสร็จปั๊บสายนิวตรอนก็จะเป็นอีกสายหนึ่งที่มาจากหลอดเหมือนกัน ก็มาเข้านิวตรอนตัวนี้นะครับอันนี้คือวงจร นะครับของ การต่อสวิตช์นะครับ ส่วนถ้าเราจะเบิ้ลสมมุติว่าเต้าเต้ารับตัวนี้เป็นเป็นเต้ารับที่เป็นสองรูธรรมดาไม่มี ground นะฮะ อ่าสมมติว่ามีอันเดียวอ่าสมมติว่ามีมีแค่เต้ารับแค่ตัวเดียวอันนี้เราใส่อ่าสวิตช์เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็ต่อเหมือนเดิมครับ แล้วก็เอาสายด้านบนจำเข้ากันนะครับจำต่อกันเป็นแถวเป็นแถวตรงๆมาอย่างนี้เลยนะครับส่วนหลอดไฟอีกหนึ่งหลอดแล้วก็มาเข้ากับด้านล่างแบบนี้เหมือนกันของอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนนิวตรอน คือคือสายอีกสายหนึ่งที่มาจากหลอดไฟเนี่ยหรือแสงหลอดแสงสว่างเนี่ยแล้วก็มาจำเข้ากันได้เลย จำจำตัวทองแดงแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะครบวงจรของมันแล้วก็จะได้สวิตช์เป็นสองสวิตช์นะครับ อ่าอันนี้นะครับเป็นบ้านใหม่ๆแล้วเขาก็ตามมาตรฐานก็ต้องมีสาย ground สาย ground ให้เรามาเสียบตรงนี้นะครับแต่นี้ผมมาตีต่างให้ดูง่ายๆนะครับสายกราวสมมติ สมมติตัวนี้เป็นสาย ground เป็นสีเขียวเขียวคาดเหลืองนะแล้วมาใส่ตัวนี้จุ๊บเข้าไปก็คือจบนะครับ โอเคนี่ก็คือการต่อลายวงจรของ หนึ่งเต้ารับหนึ่งสวิตช์หรือจะหนึ่งเต้ารับสองสวิตช์ก็ได้นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเต้ารับนะครับผมสังเกตนะครับ นี่ L นะครับ นี่ N นะครับ ลายเท่ากับ สายสีน้ำตาลนะ นะสายสีน้ำตาลนะครับ N นิวตัน สายสีฟ้านะครับ ตรงนี้ นี้ สองช่องนี้ใส่ได้ทั้งสองช่องเหมือนกันนะครับเท่ากับ กราว นะครับ สายสีเขียว คาดเหลือง นะครับ ตรงนี้เขาจะระบุมาให้เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง สี่ มิลลิเมตร ยกกำลังสองคืออะไร อันนี้ก็จะคือว่าเต้ารับตัวเนี้ยรูทุกรูเนี่ย จะใส่ได้ ทองแดงที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สี่ square มิลนะครับ พูดง่ายๆคือใส่ได้ตั้งแต่สายเบอร์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งคูณหนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งคูณสี่ square มิลนะครับผม อันนี้ก็คือด้านหลังของเต้ารับนะครับ และนี่ก็คือการต่อวงจรนะครับของ หนึ่งเต้ารับ หนึ่งสวิตช์หรือจะหนึ่งเต้ารับสองสวิตช์ หรือจะมีแต่สวิตช์ก็แล้วแต่ใช้วงจรแบบนี้ไปต่อได้เลยนะครับ การทำ งานไฟฟ้าจริงๆก็ควรจะศึกษา ขั้นต้นเบื้องต้นให้ดีๆก่อนที่จะทำนะครับ เพราะเป็นอันตรายมากๆ สิ่งสำคัญก็คือ ข้อแรก ก่อนจะทำงานไฟฟ้าทุกครั้งอย่าด้นสด อย่าต่อสด ส่วนช่างที่เขาเก๋าเกมแล้วเขาจะทำอะไรยังไงได้ก็ก็อันนั้นแล้วแต่เขาแต่เราอาจจะไม่มีประสบการณ์มากพอนะครับ อย่าทำนะครับ ให้ไปปิดเบรกเกอร์หรือปิดลูกสะกิดของอตัวเมนไฟบ้านก่อนนะครับ แล้วเราค่อยทำ นะฮะ แล้วก็อย่างที่สอง สำคัญเลยก็คือ อุปกรณ์ที่เราจะต้องวัดไฟ ก่อนที่เราจะทำอะไรทุกอย่างวัดไฟให้ดีก่อนว่ามีไฟไหมเส้นนี้มีไฟไหมบางครั้งการที่ช่าง เขาเดินไฟบ้านให้เราเนี่ยบางครั้งเดินมั่วๆก็มี สายไหนเป็นสายไหนยุ่งไปหมดแล้วก็มี ท่านหนึ่งถามผมมาใน คลิปของคลิปช็อตนะครับ ว่า ถ้า ในกรณีที่ ช่างเก่าเขาต่อสายไฟมาให้เราเนี่ยเป็นสีเดียวกันต้องทำยังไง ยากมากนะครับเพราะงั้นเราควรจะใช้ การแยกสีตามมาตรฐานให้ดีๆน้ำตาลคืออะไรครับ ลาย นะครับลายมีไฟไหมมี สีฟ้าคืออะไรครับ neutral neutral มีไฟไหมจะต้องไม่มีไฟเวลาเราใช้ test lamp หรือว่าตัวไขควงวัดไฟเนี่ยวัดเข้าไปเนี่ยปุ๊บเข้าไปเนี่ยมันจะต้องไม่มีไฟ นะครับตัว neutral เนี่ยส่วนลายต้องมีไฟนะครับหรือเกิดมันสลับกัน ก็ไม่เป็นไรนะฮะมันก็อยู่ที่การไล่สายนั่นเองแต่ว่าตามหลักมาตรฐานสากลจริงๆคือ ปุ๊บลายต้องมีไฟ neutral ต้องไม่มีไฟเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ใช้ สายไฟให้ถูกขนาด ถูกประเภทที่จะใช้นะครับ ส่วนบ้านเก่าๆของใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งสายดิน ยังไม่ได้ลงกราว หมายถึงว่า ตู้เหม็นของบ้านบ้านเราเนี่ย ตู้เก่าอ่ารุ่นเก่าๆบ้านเก่าๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ลงกราวเอาไว้นะครับอันตราย ควรจะหาช่างมาต่อกราวลงซะนะครับใครทำได้ก็ทำเองนะครับ ใครทำไม่ได้จ้างช่างซะ เสียน้อยเสียยากนะครับ ส่วนใครทำได้ก็ทำไปนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับ อย่าลืมนะครับคนละหนึ่ง subscribe หนึ่งกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน และถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ส่วนใครมีคำถามมีข้อติชมอะไรก็เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ